เผยภาพโปรโมท Galaxy S ยี่สิบสี่ FE ดีไซน์หลากสี พร้อมไฮไลท์สเปคเกือบครบ เรียกว่ามีข่าวลือออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ Galaxy S ยี่สิบสี่ FE แต่ก็ยังไม่มีอะไรยืนยันได้เลยว่าจะมีสเปคประมาณไหนล่าสุดก็ได้มีภาพโปรโมททางการเผยมาแล้วครับ ซึ่งคราวนี้ก็เป็นของจริงครับและเตรียมที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้แน่นอนครับ โดย Android Headline ได้เผยภาพโปรโมทชุดใหญ่ของ Galaxy S ยี่สิบสี่ FE ที่เราได้เห็นถึงดีไซน์ตัวเครื่องในหลากหลายสีที่มีทั้งสีเหลือง สีเทา สีดำ สีเขียว และสีฟ้า ซึ่งสีในรอบนี้จะมีความพาสเทล คล้ายกับรุ่นก่อน และดีไซน์ก็ยังมีความคล้ายกับ Galaxy S ยี่สิบสี่ รุ่นหลักอยู่พอสมควรเลยครับ ที่มีทั้งกล้องหลัง สาม ตัวเรียงกันลงมา กรอบเครื่องเหลี่ยม หน้าจอและฝาหลังแบนราบและมีมุมเครื่องโค้งมน นอกจากภาพโปรโมทที่ Android Headline เผยออกมานี้ ก็ยังมีไฮไลท์สเปคหลายอย่างด้วยครับ ที่มีทั้งหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุด หนึ่งพันเก้าร้อย นิต มีขอบจอที่บางแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้า มิลลิเมตร ใช้วัสดุเครื่องเป็นอลูมิเนียม มีกระจกกันรอย Gorilla Glass Victus Plus รองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ให้กล้องหลัง สาม ตัวที่มีทั้งเลนส์ ultra wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล กล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้อง tele สาม เท่าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบ ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่ที่เคลมว่าสามารถใช้งานฟังเพลงได้นาน เจ็ดสิบแปด ชั่วโมง และดูหนังได้นานถึง ยี่สิบเก้า ชั่วโมง ส่วนสเปคอื่นคาดว่าจะใช้ชิปเซ็ต Exynos สองพันสี่ร้อย อี รันบนระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ ครอบทับด้วย One ยู ไอ หกจุดหนึ่งจุดหนึ่ง มีความสามารถของ Galaxy เอ ไอ ใหม่ๆ แบบเดียวกันกับ Galaxy Z Fold หก Galaxy Z Flip หก เช่น Sketch to Image หรือ Portrait Studio ด้วยครับ